ผมขออนุญาตร่วมชาแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักของผมทุกคนทุกท่านครับ มาอัปเดตโทรศัพท์ครับผม โฟร์ เค ครับผมวันนี้ กล้องกล้องหน้า โฟร์ เค หลัง โฟร์ เค ครับ จะได้ให้ทุกท่านได้ดู ผมมาเจอขนมปังครับผม ในห้างครับ สุดยอดเลยครับ นี่ มาอัปเดตดูผมหอมครับผมหอม สุดยอดของความหอมครับ แล้วก็โอ้โห เห็นแล้วอยากกินเลยครับ โอ้โห ตัวนี้อร่อยครับผมตัวนี้อร่อยแต่อ้วนครับผมไม่เคยกินตัวนี้ก็อร่อยโอ้โหน่าอร่อยตัวนี้ยิ่งอร่อยครับ อืม นะ นี่หน้าหน้าตัวนี้น่าอร่อยครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้อร่อยหนึบๆครับเคยลองครับเคยลองครับนี้ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ขนมไทยอะไรเอ่ยครับเนี่ย โอ้โหอันนี้มีแต่ของน่าอร่อยครับแต่อ้วนแน่นอนครับผม มาลองกล้องครับผมคือจะเอาให้ชัดให้ได้ครับ ไปไปไปได้เอ่อจำจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ อะไรนอตอะไร ไม่ไม่ให้ซัมซุงไม่ใช่ไอโฟนครับ วันพัดนอตอ่าวันพัดนอตครับผม หน้าหน้าพอเคหลังเคให้ชินตา โอ้โหน่าอร่อยครับผม ครับผมอัปเดตให้ดูครับเดี๋ยว ติดติดตามนะครับ ที เอ็ม Tum007 เดี๋ยวผมอัปเดตอะไรดีฮะให้ทุกคนทุกท่านได้ คลายเครียดสนุกใหม่ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ